สวัสดีค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เราจะมาบันทึกข้อกำหนดที่ใช้ในระบบเงินเดือนค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ เราจะเข้าในโปรแกรม Smartbiz All เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย สาม โปรแกรมก็คือ Accounting Payroll แล้วก็ เอ็ม อาร์ พี นะคะ เราจะเลือกที่ Payroll ด้านล่างเลยค่ะ จะเป็นไอคอนด้านล่าง คลิก Payroll ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะคลิกที่ไอคอนข้อกำหนดของระบบนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ จะเข้าที่แก้ไขข้อระบบข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ โปรแกรมจะรันขึ้นมาเลขสำนักสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ ชื่อผู้จ่ายเงินเดือนตาม Case Study ในที่นี้นะคะ เราจะใช้เป็นนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ บัญชีขีดการเงินค่ะ ลงมาที่รหัสบริษัทส่งธนาคารตัวนี้นะคะ จะใช้เป็น ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม สาม เก้า ค่ะ รหัสตัวนี้เราจะยังไม่ใส่นะคะ ลงมาที่เลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ จะเป็น สอง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ขีด หนึ่ง ศูนย์ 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 สี่ตัวนะคะ แล้วก็ขีดหนึ่งค่ะ ทะเบียนการค้าเราจะยังไม่ใส่นะคะ ข้ามมาที่ประกันสังคมเลยค่ะ เลขที่ประกันสังคมนะคะ จะใส่เป็น หนึ่ง ศูนย์ ขีด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด ขีด หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ลำดับที่สาขาสำหรับเงินประกันสังคมตัวนี้จะใช้ ศูนย์ สี่ ตัวค่ะ โปรแกรมจะถามว่าหักเงินสมทบประกันสังคมตัวนี้ใส่ค่า Y ค่ะ ซึ่งแสดงคำว่า yes ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ลงมาที่ด้านล่างเลยค่ะ รหัสสปสที่รับผิดชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียนพื้นที่ เก้า ค่ะ รหัสนะคะ ศูนย์ เก้า ค่ะ ถ้าเป็นชื่อสาขาที่รับผิดชอบคือพื้นที่ เก้า ค่ะ ลำดับของสาขา ตัวนี้จะใช้ ศูนย์ สอง ตัวค่ะ ชื่อผู้นำส่งนะคะ ก็คือนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ตำแหน่งนะคะ บัญชีการเงินค่ะ สำหรับรายละเอียดหน้าอื่นๆ เราจะยังไม่ใส่ในตอนนี้นะคะ เราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็คีย์ข้อมูลพื้นฐานของการของระบบเงินเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ